นางแก้ว
พ่อผู้ใหญ่
เอ็งไม่สบายใจเลยนางแก้ว
ฉันเหนื่อย ทำไมความดีมันถึงได้ยากเย็นอย่างนี้ล่ะพ่อผู้ใหญ่ ฉันต้องปิดบังตัวเองกับคนที่ฉันรัก ฉันต้องบาดหมางกับเพื่อนที่ฉันไว้ใจ สิ่งที่ฉันทำอยู่มันถูกแล้วใช่ไหม ทำไมความดีมันถึงไม่ตอบแทนฉันบ้างล่ะพ่อผู้ใหญ่
ถ้าหวังสิ่งตอบแทน แล้วจะเรียกว่าทำดีได้ยังไง เอ็งจำเอาไว้นะนางแก้ว หัวใจของการทำดี คือการเสียสละ ความสุขของการทำดี คือความภาคภูมิใจ ถามตัวเองให้ชัด ว่าสิ่งที่เอ็งทำเนี่ย เอ็งทำไปเพื่ออะไร
ฉันถามตัวเองแล้วล่ะพ่อผู้ใหญ่ ว่าฉันจะทำความดีไปเพื่ออะไร ตอนนี้ฉันได้คำตอบแล้ว ฉันทำความดีเพื่อทดแทนบุญคุณของแผ่นดินเกิด เพื่ออยู่และตายอย่างมีศักดิ์ศรี เรื่องนี้ พ่อผู้ใหญ่สอนฉันตั้งแต่เด็ก ฉันไม่เคยลืม
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางหัวคนโฉดไม่